คณะลงจากรถครับ เพื่อจะไปดูไปเที่ยวน้ำตกพระเพ็งนะครับ เขื่อนพระเพ็งนะครับ รถของเราหมายเลขห้าเก้าเก้าเก้านะครับจำปาสักนะครับ เป็นรถบริษัทศรีประภัยท่องเที่ยวนะครับอืมมาแล้ว
โอเคยิ้มค้างไว้เลยนะครับ
เอาบีบนมยิ้มค้างแล้วบีบนมด้วย
สองสามเฮ้ รักรักจิ๊บจิ๊บรักจิ๊บจิ๊บแม่เด็ดออกแล้วกดไลค์จ้า one two three
โอเค
ให้ให้คุ้มหลวงเด้อ ให้ บ่ได้กดว่าขณะนี้กำลังเดินเดินเข้านะครับ เดินเข้าประตูเพื่อจะชมน้ำตกนะครับ ครับเรากำลังจะไปชมน้ำตกตาดคอนพะเพ็งนะครับ ทางเดินเข้าไปสวยงามครับบริเวณแห่งนี้นี่คนจีนมาสัมปทานแล้วครับ คนจีนสัมปทานแล้วอีกสิบปีข้างหน้านี่ครับจะบ่เป็นจังซี่เลยครับ อีกสิบปีข้างหน้านี้เจริญกว่านี้ครับเพราะคนจีนเข้ามาสัมปทานแล้วเริ่มเริ่มลงมือแล้วครับหนึ่งสองขณะนี้กำลังถ่ายภาพร่วมกันกับไกด์ชื่อออสนะครับ ก็มาเที่ยวหน้าก็เราจะได้มาให้เขาแนะนำในการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็คือน้ำตกตาดพระเพงนะครับตกของแม่น้ำโขงนะครับ การยุบตัวของแผ่นดินตรงนี้นะครับเรือไม่สามารถจะขึ้นได้เลยมันก็จะขึ้นมายากนะครับ คณะเรามาดู
หนึ่งสอง
น้ำตกตาดพระเพงครับก็มีคณะเรามาชมนะครับสวยงามมากครับ
อีกรูปนะครับหนึ่ง
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มณีโคตรนะครับขณะนี้คณะคณะกำลังถ่ายภาพนะครับ ครับ
รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยนะกองสิน
น้ำตกวนคอนพะเพ็งครับ
ถ่ายเอาขวดบ่
เรากำลังจะเดินไปไหนเนี่ย ไปดูน้ำตกอะไร
ดูหน้าน้ำตกครับ
ดูน้ำตกพระเพ็งใช่ไหม
น้ำตก
น้ำตกคอนพะเพ็งหรือน้ำตกหลีผี
แต่อันนี้ด้านข้างเลย
กำลังเดินไปน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ เนี่ย น้ำตกคอนพะเพ็งนะครับทางเดินมานี้ ครับ กำลังเดินไปน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ ยังอีกประมาณสักร้อยเมตรนะครับก็ถึง ใกล้จะถึงแล้วครับน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ กำลังจะถึงแล้วครับ นะครับ
One two
นี่นะครับน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับสวยงามมากครับ สวยงามมาก
two
นะครับ ตัวนะครับโอ้ยสวยจังเลย
One two อีกไหม อีกไหมอีกค่ะอีกไหม ระวังตก เห็นไหม โอเคนะ
น้ำตกคอนพะเพ็งนี้ ไม่มีเรือลำไหนที่จะ ปีนขึ้นได้นะครับแม้น้ำโขงจะขึ้นสูงขนาดไหนก็ตามนะครับ ไม่สามารถขึ้นได้ฝรั่งเศสก็มาสำรวจแล้วว่าจะระเบิดหินบริเวณนี้ให้เป็นทางเดินของเรือแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ ยกเลิกไปนะครับนะครับน้ำตกสวยงามมากนะครับ ครับสวยงามมาก ขอบคุณครับ นี่ครับดูดีๆนะครับน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ โอ้ยสวยงามมากเลยครับ อืม ไม่มีเรือลำไหน ที่จะปีนขึ้น ตรงน้ำของนี้ได้นะครับ จากเขมร จากเขมรมาจะไปลาวก็ได้หมดแค่นี้ครับ แล้วถึงร้านอาหารแล้ว สบายดีลาวใต้ สบายดีลาวใต้ นะครับ ร้านอาหารเตรียมไว้แล้วครับเตรียม พวกเขาแล้ว เออ อ้าวเตรียมจัดที่นั่งแล้วครับจัดที่นั่ง
ไปนั่งฟังดูได้ นี่
อืม
ไปสองที่
เอาท่านนี้มาแล้วก็จัดหาที่นั่งได้เลยนะครับ ที่ยังไม่ได้มายังมาไม่ถึงก็เตรียมนะครับ เตรียมหาที่นั่งได้เลยครับที่นั่งเหมาะๆฝนตกหนัก
มีออดก๋อย มีนมเอยแล้วก็มงคลแล้วพี่พงษ์พันธ์พี่
เนาะเจ้าเนาะพระแก้วมรกตสามฤดู
นี่ ความ ความกว้างของแม่น้ำโขงครับ
ก็จะเห็นเนาะเจ้ารูปเหมือน รูปเหมือนเข้าใจรูปเหมือนแม่นบ่
ของแม่น้ำโขง
เนาะเจ้ารูปปั้นเนาะเจ้าเนาะนะ
ระยะทางเกือบสองกิโลนะครับ
เนาะเจ้าพระอาจารย์ไชโมนเนาะเจ้าเนาะที่เป็นผู้สร้างเนาะเจ้าวัดภูสะเหลาเนาะ
ความกว้างของแม่ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
โดย วัดภูสะเหลาเนาะเจ้าเดี๋ยวขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวกลับไหว้พระเสร็จเรียบร้อยเดินถ่ายรูปเนาะเจ้าเรียบร้อยนะตอนนี้เฮาจะนะที่นี่เนาะเจ้าเฮาก็เดินทางกลับ อ่ะมา
อันนี้บนยอดภู สะเหล่าครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไกลๆนู้น ครับ ภูภูสะเหล่าแล้วก็ฝั่งนั้นก็เป็น เมืองปากเซ ไกลๆโพ้นอันนี้เป็นเดินยนต์ครับ หรือสนามบินโน้นสนามหญ้าเขียวๆไกลๆนู่นนะ นะครับความเจริญรุ่งเรืองของ เมืองปากเซนะครับสปป.ลาว ว่า ว่าฝั่งตรงข้ามนะครับที่ เลยเมืองปากเซไปโน่นจะเป็นภูบาเจียงนะครับ ภูบาเจียง และนี่สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ความยาวเกือบ สะพานลาวญี่ปุ่น ความยาวเกือบสองกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ไปไกลพูนครับเป็นลำน้ำโขงนะขึ้นไป ทางเหนือนะครับ สนามบินก็ตรงสนามหญ้านะครับนะ เขาเรียกว่าเรียกว่าเดินยนต์นะครับทางลาวเรียกเดินยนต์นะครับ แล้วก็ที่ เราถ่ายภาพนี้ก็คือ ภูสะเหล่านะครับภูสะเหล่า อันนี้พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้ คณะก็ได้เข้ามากราบนมัสการพระพุทธรูปที่ โบสถ์ วัดภูสะเหล่า ฝั่งทาง ทางเมืองปากเซตรงข้ามเมืองปากเซนะครับ และแล้วคณะกำลัง ขอพรจาก ครูบา เจ้าวาดวัดภูปากเซนะครับวัดภูสะเหล่านะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือเมืองปากเซนะครับ แล้วภูเขาลูกนี้ก็ได้ บอกไปแล้วได้ภูเขาบาเจียงนะครับ อันนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำ โขงนะครับ มองไปทางเหนือนู้นก็เป็น ดอนเกาะนะครับ ดอนเกาะ แล้วก็สนามบินก็อยู่ตรงนี้